คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย หรือคนที่กินเกาเหลาไม่จ่าย เพราะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เข้าใจไหม
ไอ้นี่เนี่ย เบนเทน เฮ้ย เบนเทน เฮ้ย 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 เอามามึงทำอะไรวะ
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับ
เอาอย่าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีโย
สวัสดี
ไว้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อรถแบ็คโฮนะครับ
แล้วมึงเป็นใครครับ
เป็นคนครับ น้ำพ่อ
มึงเป็นใครครับ
เป็นโจรครับ
โจรอะไรครับ
โจร500ครับ
อะไร
ไม่เป็นไร
อะไรครับ
เล่นฉาก
ฮะ
เล่นเรียนวาง
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ100 ปีครับ
ถอดออกดิ
<laughs>
<laughs> อายุเท่าไหร่นะครับ
100 ปีครับ
<laughs> รู้จักเบนเทนไหมครับ
รู้จักครับ
แล้วรู้จักแอนิโมไหม
ไม่รู้ครับ
แล้วทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรครับ
เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
แล้วทุกวันนี้ทำตัว
ตัว
และทุกวันนี้ทำอะไรครับ
ทำงาน
งานอะไรครับ
งานแท็กซี่
ฮะ
แท็กซี่
เป็นโจรทำไม
ไม่ได้เป็นโจรเหรอครับ
เป็นแท็กซี่ครับ
เอ้า เหรอ
ครับ
แล้วทำไมมาเป็นโจรล่ะครับ
ผมไม่ได้เป็นโจรครับผมโดนจ้างมาครับ
ใครจ้างมาครับ
มึงนั่นแหละจ้างมาให้เป็นโจรครับผมเป็นแท็กซี่ครับ
แล้วการอยู่การกินเป็นยังไงครับ
ก็เป็น
ทุกวันนี้ทำกับข้าวหรืออะไรอร่อยอร่อยไหมครับ
ทำหมี่ไวๆนะครับ
ฮะ
หมี่ไว
มีฮะมีอะไรนะ
ๆหมี่ไว
ช้าไม่ได้เหรอ
ๆหมี่ไวๆ หมี่ไว
แล้ว
ๆเอ้ยน้ำ นี่น้ำ
หิวไก่ย่างไหม
บ่
เคยชักว่าวไหมครับ
เคยครับ
ฮะ
เคย
รู้จักเอเลียนเอ็กไหมครับ ฝาก
ฮะ
ฝาก
ฝากช่องรัฐกิจทีวีด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe
ฝากช่องฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมไปติดตามช่องพีกล้วย ให้ถึง 10,000 sub นะครับ